SunitJo Travel Channel ครับ ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะฮะ วันนี้ลงตลาดนัดถนนคนเดินนะครับ
ผสมนะผสม
คนเก่าคนเดิมนะ หรือว่าเจ๊เงาะนั่นเองครับ นี่ฮะ ไม่เจอกันนานนะเจ๊เงาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี ยังสวยเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมใช่ไหมอ้วนขึ้น
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะ ถ้าดูในคลิปก่อนๆนะฮะ
อวบอวบอวบ
อวบขึ้นนะ
อวบ
อวบขึ้นนะฮะ
ถ้าอ้วนต้องใหญ่กว่านี้เนาะ
ใช่ ไปแพ้ยาคุมมาเหรอ อุ้ยไม่ใช่
อุ้ย อุ้ย ตัดมดลูกแล้วค่ะเลยอ้วน
<laughs> จริงเหรอโอ้ตัดมดลูกแล้วด้วย โอ
เดี๋ยวมีน้องอีกไง
้ อ๋อเหรอ ไออันนี้ที่เห็นนี่ขายไหมครับ มะม่วงนี่ขายไหม ไม่ขาย
จ้าอันนี้โชว์มันเดิมค่ะคอนเซ็ปต์
โช ว์นะ คอนเซปต์คือหน้าร้านเขาจะมี
จัดให้สวยไวมะม่วง
มะม่วงเบานะ ประดับไว้นะฮะ
ลูกค้าขอตลอดเลย
เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากเบอร์โทรนะ เบอร์เดิมนะ เนี่ยเบอร์โทรครับ
เอาจานเหมือนเดิมไหมคะเอาไหม อ๋อพักอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
บ้านนั่นแหละโทรของวัน
โอเคเรื่อง
อันนี้ยำอะไรเจ๊หนึ่ง
ยำกุ้งสดมะม่วงข้าวโพดค่ะปลาร้า
เท่าไหร่ครับ
80 บาทจ้า
80 บาทโอ้ถุงเบลอเลย
กุ้งตัวใหญ่ๆเหมือนเดิมค่ะ
กุ้งตัวใหญ่เหมือนเดิม
อุ๊ยจ้า
ข้าวโพดอวบอิ่มเหมือนเดิมนะฮะ
ตอนนี้ก็มีที่ฮิตหน่อยก็ยำไข่แดงค่ะ
อ้าวมีเขาเหมือนกันเอาแล้วครับนี่เจ๊หนึ่งก็มีนะ
ยำไข่แดงค่ะ มีตามฮิตเขาค่ะ
ตามกระแสนะฮะ
เดี๋ยวตกเทรนค่ะ
จะตกเทรนนะ
ลูกค้าบอกว่าต้องเอามานะไม่มาแล้วหนูไม่มาร้าน
จะตกเทรนนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าร้านยำไหนก็จะต้องมีนะฮะ เพิ่งมีเมื่อไม่นานนี้เองนะ
ตามฮิตตามฮิต
นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นเอามาขายก่อนเพื่อนนะ ถ้ามีก็มีตามกัน
ใครขายก็ขายได้นะเขาดังเราก็ดังมาก
<laughs> ครับ
สุกหมดเลยมะม่วงเริ่มแก่
อืม
ใหม่นี่แต่ว่ามันแก่
ใช้มะม่วงอะไรเนี่ย
แก้วคำไอ้นี่ค่ะโชคอนันต์ค่ะ
โชคอนันต์
เนื้อมันจะกรอบหน่อย ถ้าอย่างอื่นยำเนื้อมันจะเละง่ายอันนี้จะขูดทิ้งไว้ได้สักประมาณชั่วโมงนิดนึง
อ๋อครับ ครับ ก็เป็นยำเล็กๆนะ
ไม่เจอกันนานมาก
ก็ ไม่เจอนะกี่เดือนไม่รู้เนาะ
หลายเดือนค่ะ
ตอนนี้แจ้งพิกัดใหม่ร้าน
อ๋อตอนนี้อยู่ใหม่ค่ะย้ายมาใกล้ๆที่เดิมมาค่ะ
ใกล้ที่เดิม
เส้นเดียวกับเจ๊เบียร์เก่าแต่อยู่ตรงไฟแดงพอดีค่ะ
อ๋อ อ๋อเส้นเดียวกับเจ๊เบียร์เก่า
พอดีตรงที่เก่าเขาโดนรถไฟรางคู่เดินเกือบม้าถนนเกือบม้า
อ่า ครับ
เลยต้องย้ายพื้นที่นิดนึงมีเป็นร้านนั่งทานได้เลยนะคะรอบนี้
นั่งทานได้เลย ผมก็ยังไม่เคยไปเดี๋ยวจะต้องไป ขายกี่โมงถึงกี่โมงร้านใหม่
4 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ 4 โมงตรงเป๊ะเลย
เหมือนเดิมนะ 4 โมง
ตอนนี้จะเลื่อนเวลาเป๊ะเลย
ครับเดี๋ยวจะไปอัปเดต
ไม่ขาดไม่เกิน
ให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะว่าร้านใหม่ของเจ๊หนึ่งเป็นยังไงนะครับหรือว่าเจ๊เงาะนะฮะ
ตอนนี้จะโพสต์เฟซเยอะนิดนึง
อ๋อเหรอ
กลัวลูกค้าหาร้านไม่เจอ
Facebook ชื่ออะไรครับ
จ้านพนันค่ะ NOPPANAN จ้ะ
อ๋อ เป็นชื่อจริงอะเนาะ
ชื่อจริงค่ะ
เป็นชื่อจริงนะ น่าจะใช้ชื่อเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ว่าจะเปลี่ยนมันยังเปลี่ยนไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนไปค่ะเฟซต้องรอนิดนึงถึงจะเปลี่ยนได้
อ๋อเพิ่งเปลี่ยนไป ต้องรอก่อนถึงเปลี่ยนได้ เพราะว่าชื่อบางทีใช้ชื่อจริงเขาอาจจะหายากนะ
ใช่ค่ะ
เพื่อนหาไม่เจออย่างเงี้ย ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูม้านะฮะแล้วก็
หมอกุ้งสดจ้ะแล้วก็มีหมึกไข่กุ้งนึ่งอันนี้หมึกไข่
กุ้งสด หมึกไข่กุ้งสุก
วันนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ไข่แน่นทุกตัวนะ
ไข่แน่นทุกตัว
จ้ะ ไข่แน่น
เอ๊ะอันนี้รู้สึกว่าเจ๊หนึ่งจะมีขายตลอดนะไอ้ปูเนี่ย
ใช่ค่ะ จะสั่งมาตลอดเลย
ไอ้หมึกไข่เนี่ย
เป็นคอนเซปต์ของร้านค่ะหมึกไข่ยำแซ่บ
อ๋อเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านเลย แล้วก็จะมี
ขาดไม่ได้เลย
หอยแครง มีหอยแครง ปูจืด
จะมีเพิ่มขึ้นมามีปูอัด
ปูอัด
หมูยอค่ะที่มาใส่เพิ่มกับไข่แดงเค็ม
ปูอัดหมูยอ
จ้ะ อันนี้ผสมแป้งน้อย
ไข่แดงเค็ม มาดูส่วนของเครื่องปรุงนะครับมีอะไรบ้างครับนี่ร้านเจ๊หนึ่งไม่เหมือนใครนะแล้ว
จะมีหมึกไข่ยำแซ่บนี่แหละไม่เหมือนใครเลย
ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนมีข้าวคั่วด้วยนะร้านนี้ จะมีหนึ่งเมนูที่ต้องใช้คือ หมึกยำแซ่บนะฮะ
หมึกไข่ยำแซ่บ
หมึกไข่ยำแซ่บหมึกไข่ยำแซ่บ
หรือมีบางคนก็สั่งเป็นทะเลยำแซ่บก็จะมีหมึกกุ้งหอย
ทะเลยำแซ่บ
3 อย่าง
ก็ใส่ข้าวคั่วด้วย
จ้ะ
อ๋อใส่ข้าวคั่วด้วย
เป็นยำแบบนัวๆลูกค้าชอบแปลกๆสั่งไงได้อย่างนั้น
อ๋อ มีพริกมีปลาร้านะฮะน้ำเชื่อม
มีปลาร้าค่ะปลาร้าก็มีแต่ไม่มีชูรสเหมือนเดิมนะคะ
น้ำปลา อ๋อไม่ใส่ชูรสเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะเจ๊หนึ่งใส่ไปนู่นแล้วก็ไม่ใช่
<laughs> ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่นะอ้าวแล้วมันจะอร่อยตรงไหน
ใส่ใจค่ะ <laughs> ใส่ใจในตัวสินค้า
ใส่ใจนะ ไม่ใส่ชูรสจริงๆร้านนี้ ครับ
แต่ปูของเราเล็กแต่สดนะเป็นปูเป็นทุกตัวเลยค่ะ
เล็กแต่สด
เอามาน็อกค่าเอง
เล็กแต่แน่นนะ
เล็กแต่แน่นเลย
เล็กแต่แน่น
ยำไหมคะยำปูม้าปลากรอบกุ้งสดหอยแครงจ้ามีทั้งสดทั้งสุกนะคะ
นี่ครับเมนู เริ่มต้นที่50 บาท ประกอบข้าวโพดนี่50 บาท
อะไรดีคะถามได้สั่งได้ค่ะ
กั้งสดข้าวโพด70หอยแครง80กุ้งสุก80ปูม้ามะม่วง100
ยำไหมคะ
80ด้านนี้80แมงดามีไข่แมงดาด้วยเหรอ
มีค่ะแต่วันนี้ไม่มีวันนี้ไม่ได้ทำพอดีไปไหว้เชงเม้งมาเลยไม่ทำ
อ๋อ
เลยไม่ได้นึ่งแมงดาเลย
ไข่เค็ม นี่ครับเป็น
จะจัดเป็นครึ่งตัวมาเลยค่ะครึ่งตัว200
เมนู
250
อ๋อจะมาเป็นครึ่งตัวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนจะทำเป็นชุดละ100เดี๋ยวนี้ทำเป็นเซ็ตครึ่งตัวเลยมันคุ้มกับลูกค้ามากกว่า
ครับ
ยำไหมคะ เงาะใช่ไหมคะ
<laughs> นี่ร้านนี้
ยำไหมจ๊ะยำปูม้าปลากรอบกุ้งสดหอยแครงค่ะ
ข้าวโพดเขาจะ อวบอิ่มตลอดเวลานะเพราะเขาใช้การน็อก น้ำแข็งนะถ้าเพื่อนๆจำได้นะ ได้ผลจริงๆเลยครับ
น้อยไปหน่อย